ใครได้เครื่องมือนะคะ Partner Affiliate นะคะ แล้วยังไม่ได้ตั้งค่าวันนี้พี่เปิ้ลจะพาตั้งค่า Partner Affiliate แล้วก็จะพาวิธีการแชร์ลิงก์ยังไง ให้คนกดได้เงินนะคะ จะมีวิธีการแชร์ทั้งในโพสต์ในคลิปคอมเมนต์คำอธิบาย เดี๋ยวพี่เปิ้ลจะพาทำด้วยนะ ไปดูวิธีการกันเลยค่ะ
คลิกเข้าไปที่การเป็น Partner Affiliate ค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงจะมีภาพ Shopee แล้วก็มีคำว่าเริ่มต้นใช้งานคลิกเข้าไปตรงนั้นนะคะ พอคลิกเข้ามาแล้วให้ไปกดที่ดำเนินการต่อค่ะ หน้าถัดมาจะเป็นการผูกบัญชีระหว่าง Shopee แล้วก็ Facebook นะคะ Shopee ที่ขึ้นมาโชว์ตรงนี้จาก อี พี หนึ่ง ที่พี่เปิ้ลพาทุกท่านสมัคร Shopee ไปอะค่ะ ถ้าว่า Facebook ขึ้นมาถามแบบนี้เป็น Shopee ที่เป็นรหัสของเรา ก็ให้เรากดดำเนินการต่อได้เลยนะคะ หน้าถัดมานะคะก็จะเป็นข้อความต้อนรับแสดงความยินดีว่าเราได้สร้างรายได้ด้วย Shopee แล้วนะคะก็กดเรียบร้อยได้เลยค่ะ
เราก็
ถ้าเราไปที่หน้า
ค่ะ
Affiliate อีกครั้งหนึ่งเลื่อนลงมาด้านล่างเขาจะขึ้นบอกว่าสมัครใช้งานแล้ว จัดการบัญชีถ้าเราคลิกเข้าไปดูนะคะเขาจะขึ้นมีคำถามว่ายกเลิกการเชื่อมต่อบัญชี อันนี้เราไม่ต้องไปแจ้งยกเลิกอะไรนะคะ เพราะถ้าเรากดยกเลิกเราจะไม่ได้ค่าคอมจากตรงนี้นะคะทุกท่าน
ถ้าเรา
กดถอยกลับไปเขาก็จะขึ้นว่า Affiliate ของ Shopee นั้นเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปพี่เปิ้ลจะยกตัวอย่างการแชร์โพสต์ภาพนิ่งแล้วก็ใส่ Affiliate ด้วยนะคะ ไปที่ช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่เลือกรูปภาพขึ้นมานะคะ ที่เราต้องการ จากนั้นก็ใส่คำอธิบายค่ะ
ตรงนี้
พี่เปิ้ลจะพาเอาลิงก์จาก Shopee เพื่อที่จะมาใส่คำอธิบายนะคะ หลังจากที่เราใส่คำอธิบายเรียบร้อยแล้ว อย่าเพิ่งกดถัดไปนะคะ ให้เราพักหน้าจอนี้ออกไปแล้วก็ไปที่แอปของ Shopee ไปเลือกสินค้าที่เราต้องการ เหมือนพี่เปิ้ลอยากได้ตุ๊กตาหมีค่ะ พี่เปิ้ลก็มา search คำว่าตุ๊กตาหมีนะคะ และพี่เปิ้ลก็เลือกตุ๊กตาหมีตัวนี้ขึ้นมา พอพี่เปิ้ลเลือกตุ๊กตาหมีคนตรงนี้ขึ้นมานะคะ พี่เปิ้ลก็จะไปกดแชร์ด้านบน แล้วตรงนี้นะคะ สังเกตว่าอัตราค่าคอมเขาจะแจ้งเราว่า แปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะได้เงินกี่บาทคือถ้ามีคนซื้อตุ๊กตาหมีต่อตัวเปิ้ลจะได้ค่าคอมประมาณ
ก็
สี่จุดแปดหนึ่ง บาทต่อหนึ่งตัวนั่นเองนะคะนั้นนะคะให้เรามาคัดลอกลิงก์คลิกตรงนี้เลยค่ะ
หลังจาก
พอคัดลอกลิงก์แล้วให้กลับมาที่หน้า Facebook นะคะ ให้เราเอาลิงก์วางลงนะคะ ตรงคำอธิบายก่อน อาจจะใส่เพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าพิกัดน้องหมี พอใส่เรียบร้อยแล้วเราก็กดถัดไปได้เลยนะคะ หน้าถัดมานะคะ ให้เลื่อนลงมาเลือกตรงการสร้างรายได้คลิกเข้าไปเลยค่ะ คลิกการสร้างรายได้เข้ามาแล้ว ด้านล่างสุดจะมีคำว่าเพิ่มลิงก์สินค้า เราคลิกเข้าไปนะคะ ตรงนี้พี่เปิ้ลจะแนะนำนิดนึงนะคะ จะมีการดูสินค้าทั้งหมด แล้วก็สร้างลิงก์กำหนดเอง เนื่องจากพี่เปิ้ลจะโชว์การขายตุ๊กตาหมี พี่เปิ้ลก็จะสร้างลิงก์กำหนดเองขึ้นมาค่ะ ก็คลิกเข้าไปที่การสร้างลิงก์ที่กำหนดเองนะคะ ตรง ยู อาร์ แอล อะค่ะ ให้เรากดวางลิงก์ที่เรา Copy มาจาก Shopee นะคะ พอวางลิงก์เสร็จ ถัดมานะคะ ชื่อลิงก์นะคะก็วางลิงก์ที่เราคัดลอกมาอันเดียวกันนั่นแหละค่ะ
เรา
ลงไปตรงนี้นะคะ ล่างสุดนะคะ เพิ่มป้ายได้รับสปอนเซอร์ ตรงนี้ไม่ต้องกดเพิ่มนะคะ เพราะเขาไม่ใช่สปอนเซอร์เรา เราแค่ต้องการค่าคอมจากเขา เขาไม่ได้มาจ้างเรานะคะ ทุกท่านไม่ต้องไปกดนะคะนั้นก็กดบันทึกได้เลยค่ะ
จาก
แล้วก็กดบันทึกอีกรอบนะคะ เพื่อที่จะกลับไปหน้าหลักค่ะ สังเกตว่าตรงการสร้างรายได้จะมีลิงก์ Shopee ขึ้นมาแล้วนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องก็กดโพสต์ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราโพสต์ไปแล้วอะค่ะ ให้เราไปดูที่หน้าโปรไฟล์ของเราว่าอันที่เราโพสต์ขึ้นมาน่ะมีลิงก์ขึ้นหรือเปล่าเนาะ เช่นของพี่เปิ้ลเมื่อกี้โพสต์ภาพนิ่งใช่ไหมคะ ก็มาดูนะคะว่าจะมีลิงก์ของ Shopee ถ้าเราคลิกเข้าไปตรงลิงก์เนี้ย ก็จะมาหน้าจอของ Shopee แล้วก็จะโชว์ตรงรูปตุ๊กตาหมีให้เราเห็นเลยค่ะ แล้วก็ถัดไปนะคะ ถ้าเรากลับมาตรงความคิดเห็นค่ะ คลิกตรงความคิดเห็น ใต้โพสต์ของเราก็จะมีน้องหมีเพิ่มอีกนะคะ ตรงอีกที่หนึ่งค่ะ แล้วพอตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะมาคอมเมนต์ใส่ลิงก์ได้อีกนะคะ ว่าพิกัดตุ๊กตาน้องหมีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เว้นวรรคอีกนิดนึงเพื่อที่คนที่เข้ามาดูคอมเมนต์เขาจะได้เห็นตรงลิงก์นี้นะคะ หลังจากที่เราโพสต์คอมเมนต์แล้วเขาก็จะขึ้นเป็นตัวสีฟ้า แล้วก็เป็นรูปตุ๊กตาหมีให้เห็นตามนี้เลยนะคะ ถ้าเราคลิกเข้าไปก็จะลิงก์ไปหา Shopee ได้เหมือนกันค่ะทุกท่าน ลองดูนะคะ ก็จะมาหน้านี้เหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อไปพี่เปิ้ลจะยกตัวอย่างการโพสต์คลิป Reels นะคะ เลือกคลิปที่ต้องการขึ้นมาเลยค่ะ ใส่ทุกอย่างให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงนะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ จากนั้นให้เราไปใส่คำอธิบายให้เรียบร้อยนะคะ จะกดเปิดใช้งานรีมิกไหม ถ้ากดเปิดก็ทำให้เป็นแถบสีน้ำเงินได้เลยค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะมีคำว่าสร้างรายได้ให้เราไปคลิกตรงนั้นนะคะ พอเราคลิกเข้ามาแล้วกดเพิ่มลิงก์สินค้า ตรงนี้พี่เปิ้ลจะพาดูสินค้าทั้งหมดนะคะ พอเราคลิกเลือกดูสินค้าทั้งหมด เขาก็จะขึ้นสินค้าทั้งหมดของ Shopee ให้เราดูเลยนะคะสินค้าที่เราต้องการนะคะ
เลือก
เหมือนพี่เปิ้ล พี่เปิ้ลได้เลือกไม้เซลฟี่อันนี้นะคะ แล้วก็กดเพิ่มไปยังฉบับล่างล่าสุดเลยค่ะ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็พี่เปิ้ลก็จะกดบันทึก พอบันทึกเสร็จเรียบร้อย เราก็ตรวจสอบทุกอย่างนะคะ ให้เรียบร้อยก็กดแชร์ได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดแชร์แล้วนะคะ เราก็มาดูว่าที่เราใส่เข้าไปนั้นเขาขึ้นให้เราหรือเปล่า
ลิงก์
ตรงนี้พี่เปิ้ลใส่ตรง ยู อาร์ แอล เนาะก็ไปดูตรงความคิดเห็นเห็นไหมคะ ตรงนี้เขาจะอยู่ใต้โพสต์ของเราตรงนี้เลยค่ะ ถ้าเราอยากเพิ่มลิงก์ตรงคอมเมนต์อีก เราก็คลิกตรงไปโฆษณาที่เราใส่ไม้เซลฟี่ใต้โพสต์ลงไปนะคะ คลิกลิงก์โฆษณาแล้วก็จะไปที่ Shopee จากนั้นให้เราไปคลิกตรงแชร์เหมือนเดิมนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอตรงนี้มานะคะ เขาก็จะบอกเหมือนเดิมค่ะว่าอัตราค่าคอมกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าซื้อต่อชิ้นเนี่ยเราจะได้ค่าคอมเท่าไหร่ เราก็ไปกดคัดลอกลิงก์นะคะ จากนั้นนะคะเอาลิงก์นี้ไปวางตรงคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเราค่ะ แล้วก็อาจจะใส่ข้อความนิดหน่อยว่าเป็นพิกัดไม้เซลฟี่นะคะ เพื่อที่ทุกคนที่เห็นเขาจะได้รับรู้กันง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ หลังจากใส่เรียบร้อยแล้วก็กดแชร์ไป ทีนี้เราก็มาดูว่าเขาจะขึ้นในคอมเมนต์ให้เราไหม ตรงนี้นะคะทุกท่าน โฆษณาลิงก์นี้จาก Shopee ก็จะมาอยู่ใต้คอมเมนต์ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเรากดไปดูตรงคลิปของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะมีโฆษณาขึ้นตรงนี้ให้เราเห็นอีก เพราะว่าเป็น ยู อาร์ แอล ที่เราใส่เข้าไปนั่นเองค่ะ ลองทำกันดูนะคะ